ครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมมาพามาไล่ให้มาให้เพื่อนๆนะครับ มาดูโครงสร้างนะครับ ว่าทองคำนะครับจะกลับเป็นขาขึ้นครับทองคำต้องทะลุที่ไฮไหนนะครับโอเคนะครับอย่างนี้เลยนะฮะก็อย่างนี้ครับทองคำนะครับ เขาได้เบรกตรงนี้ไปนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะกลายเป็น break of structure นะครับเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น low นะครับ swing low ของใน H1 ก็เรียบร้อยครับนี่ฮะเจอการ change of character ไปแล้วนะครับนี่ฮะนี่คือ change of character นะครับโซนสีแดงข้างล่างนี้นะครับเส้นนี้เลยนะครับโซนนี้ครับ change of character นะครับแล้วก็ไล่ลงมานะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็กลายเป็น low นะครับนี่ฮะนี่คือ low new low นะครับเพราะว่าเขาทำ take out inducement ตรงนี้ออกขึ้นมาได้นะครับเห็นไหมฮะแล้วเราก็จะได้ไอ้เมื่อนะครับเมื่อเขาได้ break inducement ตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ยอมรับเป็น low นะครับเมื่อเป็น low แล้วนะครับแล้วเกิดอาการนะครับ break of structure ลงอีกนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น swing high ขึ้นมาใหม่นะครับ swing high ขึ้นมาใหม่อยู่โซนนี้นะครับ นี่คือ swing high นะครับเห็นไหมฮะคือ swing high นะครับแล้วก็ swing high ตรงนี้ครับเป็นจุดสูงสุดนะครับ แล้วมาดูครับว่า inducement อยู่ตรงไหน inducement ที่แท้จริงครับ ที่จริงอยู่โซนตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ฮะที่จริงอยู่โซนตรงนี้ครับ แล้วก็ยังไงฮะผมให้เป็นจุดเส้นประนะครับนี่ครับเป็นจุด inducement ครับ แล้วเขาเกิดอาการยังไงฮะนี่ฮะเกิดอาการทุบลงมาอีกนะครับ ผมก็ให้ inducement ขยับลงมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น inducement เลยนะฮะตอนนี้ที่เขา inducement ก็ขึ้นมาได้ก็ตรงนี้ก็ยอมรับกลายเป็น low นะครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะกลายเป็น low swing low นะครับ ตอนนี้เขาเล่นอยู่ในกรอบนี้นะครับสำหรับทองคำนะครับนี่ฮะกรอบนี้ครับทุกท่านนะฮะนี่ครับผมให้อย่างนี้เลยนะฮะใน H1 ครับถ้าเขานะครับยังไม่ทะลุขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ทะลุที่เท่าไหร่ครับดูเลขนะฮะถ้าเขายังไม่ผ่าน 2710 นะครับ ขึ้นไปได้ครับ ถือว่ายังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ ยังลงต่อได้นะครับ ยังลงต่อได้นะฮะตอนนี้ครับเรามาดูโซน discount premium กันนะครับ ว่าเราจะเล่นยังไงนะครับนี่ฮะก็กลาง Fibo เลยนะครับ ตอนนี้มาถึงประมาณเส้น 50 ที่ Fibo 50 พอดีนะครับ ก็2นะ2 2 2ใช่ไหมครับตอนนี้อ่ะ ผมให้ตรงนี้ครับที่สวยๆนะครับนี่เลยนะ ที่ผมให้ไว้ในกราฟใน รูปภาพเมื่อวานนะครับนี่คือวิธีการหาที่ผมให้นะครับนี่ฮะ ทองคำเตรียมนะครับ รอ confirmation ใน M5 นะครับแล้วก็ กด sell ลงไปนะครับนี่ฮะ อาจจะขึ้นอีกสักชุดหนึ่งครับเพราะว่า take out ตรงนี้แล้วครับ ตรงนี้ครับจะมีคน sell อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ต้องมีคน sell อยู่นะครับเนี่ยแล้วเขาก็วาง stop loss ไว้ตรงเหนือตรง high นี้นะครับนี่ stop loss ไว้ high นี้นะครับตอนนี้เขาแทงทะลุกิน stop loss ขึ้นไปแล้วนะครับผมว่า เขาน่าจะวิ่งมาต่อขึ้นต่อครับเมื่อทะลุตรงนี้แล้ววิ่งขึ้นต่อมาที่จุดนี้ครับ2657ถึง2672ครับแล้วรอ confirmation นะครับที่ M5 หรือว่า M15 นะครับแล้วก็ เมื่อมี confirm แล้วนะครับเราก็เล่น sell ลงไปเลยนะครับ ก็เป้าหมายน่าจะที่ high เดิมที่ low เดิมนะครับนี่ครับ หรือว่าอาจจะเอาที่ low นี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยเก็บไปเป็นชุดๆไปก็ได้นะครับ low นี้ก็ได้ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่ง low นี้ก็เป็น low ที่มีนัยสำคัญนะครับ ไม่ต้องจะถึง low ก็ได้ low ข้างล่างก็ได้นะครับนะฮะ low ที่ low ตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ครับแล้วก็อาจจะมาตรงนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับอาจจะลงมาตรงนี้นะครับนี่ครับ จะประมาณนี้ครับรอ confirmation นะครับในโซนนี้ครับ confirmation ใน M5 นะครับ CE นะครับ M5 ถึง M15 นะครับผมเว้ย ตัวทีนะครับ CE นะครับ M5 ถึง M15 นะครับนี่คือ การรอ confirmation นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือผมต้องรอ confirmation ก่อนนะครับถ้าไม่มีผมก็ไม่เล่นนะครับก็จะอาจจะขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โครงสร้างยังเป็น bearish นะครับซึ่งเป็นขาลงนะครับเพราะว่าไอ้2710 ตรงนี้ครับยังไม่ถูกทำลายหรือว่ายังไม่ change of character นะครับ ตรงนี้ใครจะเรียกว่า change นะครับแต่ผมดูว่าเป็น inducement เท่านั้นเองนะครับซึ่งจะเป็นจุดsmart money trap ที่หลอกเราให้เรา sell นะครับ ก็ นะฮะ หรือว่ารอให้ลงมาตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับคุณก็จะเห็นนี่ฮะ ก็ถ้าทองคำลงมาก็ buy ขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับเนี่ย เล่นได้ทั้ง2หน้าเลยนะครับถ้า ลงมาก่อนก็ buy ขึ้นนะครับ buy ขึ้นนะฮะ buy ขึ้นไปหาโซนตรงนี้ครับพรีเมียมตรงนี้ครับโซนแพงนะครับ2657ถึง2672ครับแล้วเราก็หา confirmation ใน M5 นะครับ แล้วก็ sell ลงมานะครับ จุด change of character จริงๆอยู่โซนนี้ครับเห็นไหมทุกท่าน นี่ฮะ ก็2710ครับใน time frame H1 ครับนี่ครับ change CHoCH นะครับนี่เลย จุดนี้นะครับที่ผมให้นี่ฮะต้องแทงขึ้นไปนะครับทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับ ก็จะเรียกว่า change ก็จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับเราก็เล่นหน้า buy นะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในโซน bearish นะครับเล่นหน้า sell ไปก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งจะเป็นการไล่โครงสร้างแล้วก็ action plan ของ เทรด Gold ครับสวัสดีครับ